ครับสวัสดีครับ อยากจะพูดในเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของ Game Changer นะครับการเปลี่ยนเกมในยุคสมัยใหม่ ซึ่ง เราจะเห็นว่า ในสงครามเนี่ยนะครับในสมรภูมิเนี่ยมี Game Changer ในสนามรบเนี่ยมีโดรนนะครับโดยเฉพาะตอนหลังเนี่ย เราจะเห็นโดรนจากตุรกีนะครับ ที่สามารถที่จะเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนผลของการรบเนี่ยจากหน้ามือเป็นหลังมือได้นะครับ จะเห็นในเรื่องของอาร์เมเนียอาเซอร์ไบจานนะครับอาร์เมเนียเสียทหารไปถึง 20,000 คนอาเซอร์ไบจานใช้โดรนของ ตุรกีเนี่ยนะครับเสียทหารไป 2,000 กว่าคนนะครับแล้วชนะกันแบบเด็ดขาดมาก ในซีเรียในลิเบียก็เช่นกันนะครับโดรนของตุรกีเนี่ยเป็นสิ่งที่เป็น ทำให้เกมทั้งหมดเปลี่ยนนะครับ ทีนี้เมื่อเกมเปลี่ยนแบบนี้นะครับ ในทางการทูตเนี่ยมีอะไรไหมที่จะเป็น game changer Big Data เนี่ยมา change เกมเนี่ยได้ไหมนะครับ AI Artificial Intelligence change เกมนี้ได้ไหมใช่ไหมครับMachine Learning change เกมได้ไหมก็คือผมมองว่า change เกมในฐานะของวิธีเนี่ย คงไม่ได้ วิธีการ conduct diplomacy ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่เห็นก็คือว่าเรื่องของเทคโนโลยีที่เกิดขึ้นในประเทศต่างๆเนี่ยยกตัวอย่างอย่างกรณีตุรกีเนี่ยเขาเป็นประเทศที่มีเทคโนโลยีสูงใช่ไหมครับ ตอนนี้มีความสามารถในเรื่องของ defense industry นะครับก็จะมีความภูมิใจในประชาชน ของตุรกีว่าตอนนี้ประเทศเนี่ยมีความก้าวหน้ามากนะใช่ไหมครับ แล้วความสามารถตรงนี้ก็เกิดขึ้นมาจากสมัยก่อนเนี่ยตุรกีถูกกดดันนะครับถูก sanction บางอย่างไม่มีใครมาให้ความร่วมมือไม่มีเทคโนโลยี transfer ตุรกีก็เลยต้องสร้าง indigenous industry defense industry ขึ้นมาเองนะครับ เราก็จะเห็นว่าตุรกีเนี่ยผลิตปืนได้เอง ปืนตุรกีราคาถูกก็ส่งไปขายทั่วโลกใช่ไหมครับ ตอนนี้ หลายอย่างนะครับ military hardware ของตุรกีก็เนี่ยเป็นสิ่งที่ทำให้เห็นว่าประเทศกลางๆเนี่ยก็สามารถที่จะมีบทบาทนำได้นะฮะ ตอนหลังเนี่ยผมคิดว่าเราต้องจับตามองตรงนี้นะครับว่าประเทศขนาดกลางๆนะครับอย่างตุรกีหรืออย่างหลายประเทศที่เรากำลังดูเนี่ยนะครับบราซิลนะครับก็ทำให้ย้อนกลับมาประเทศไทย ผมคิดว่าก็อยู่ในข่ายที่จะสามารถผลักดันตัวเองขึ้นมาสู่ระดับแนวหน้าได้นะครับ เรายังต้องการในเรื่องของ innovation สูงนะครับ ก็คงต้องดูประเทศอื่นๆ ว่าเขาทำยังไงเขาสนับสนุน defense industry เราจะทำไหมนะครับ เนี่ยก็เป็นสิ่งหนึ่งที่จะต้องคิดนะครับ แล้วก็ การที่ประเทศขนาดกลางๆเนี่ยนะครับสามารถที่จะมี 1 มีกำลังทางทหารขึ้นมา 2 มีความสามารถทางด้านเศรษฐกิจนะครับ 3 ก็จะต้องนำไปสู่ในเรื่องของความสามารถทางการทูตด้วย เพราะว่าประเทศอื่นๆ ก็จะมีความเกรงอกเกรงใจ สามารถที่จะเรียกว่าเป็นประเทศที่ทุกคนน่ะไม่สามารถที่จะมองข้ามได้ เวลาจะต้องเจรจาเรื่องของสันติภาพต่างๆนะครับในภูมิภาคที่เขาอยู่เนี่ยก็ต้องคุยก็ต้องหารือใช่ไหมครับ เราก็เห็นว่าอย่าง ตุรกีกับกรีซก็มีปัญหากันนะครับ ประเทศ EU ก็สนับสนุนกรีซนะครับทีนี้ก็ตรงนี้แหละฮะ คือในแง่ของทางการทูตเนี่ยผมอยู่ในวงการการทูตเนี่ยเราก็ต้องการที่จะให้มีการแก้ไขปัญหาอย่างสันติวิธีมีการคุยกันมีการเจรจากัน แต่อย่างที่ผมเคยพูดในหลายที่บอกว่าลำพังเนี่ย การพูดจาเนี่ยถ้าไม่มีอะไร back up ไม่มีอำนาจทางการเมือง back up ไม่มีอำนาจทางเศรษฐกิจ back up ไม่มีอำนาจทางทหาร back up ไม่มีความเข้มแข็งของสังคมในประเทศ back up ก็อาจจะยากใช่ไหมครับ ดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าก็เนี่ยนะครับประเทศไทยเราก็คงต้องมองเรื่องของ game changer เรื่องของ เทคโนโลยีนะครับว่าเราเก่งด้านไหน เราจะเก่งในเรื่องของสตาร์ทอัพไหม นะครับ เราจะ อยู่ในยุคใหม่ยุค บิตคอยยุคอะไรต่างๆนานาบล็อกเชนได้ยังไงอีคอมเมิร์ซเราจะเข้มแข็งขนาดไหนนะครับนักการทูตเราก็คงต้องปรับตัวตรงนี้นะครับนำมาใช้ครับ